ตามนโยบายของท่านนายกชัยอนันต์สุทธิกุลนะคะ ท่านมีนโยบายเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ให้ช่วยเหลือดูแลคุณภาพชีวิตของคนในกะทู้ให้อยู่ดีมีความสุข การขอใช้อุปกรณ์จากประชาชนที่ต้องการจะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงผู้ป่วย รถเข็น ไม้เท้า walker หรือว่า กรณีที่ขอผ้าอ้อมของผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นศูนย์กลางนะคะ ศูนย์กลาง ซึ่งเราไม่ได้มีนโยบายในการสร้างตรงนี้ไว้นะคะ แต่เราเป็นส่วนกลางในเรื่องของการเมื่อมีประชาชนมาร้องขอนะคะ เราก็จะประสานกับหน่วยงานต่างๆ เช่นที่เราประสานอยู่นะคะ ก็จะมีกาชาดจังหวัดภูเก็ต แล้วก็จะมีสโมสรโรตารี่ก็บริจาคเตียงผู้ป่วยให้กับเรามา แล้วก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะบริจาคก็บริจาคมาในกรณีเตียงนะคะ เราก็ได้มอบให้กับชาวบ้านที่มีความต้องการใช้ เราให้ยืมโดยที่ลงทะเบียนกันเอาไว้นะ เมื่อคุณไม่ต้องการใช้ เราจะขอคืนเพื่อจะส่งมอบให้กับประชาชนคนอื่นที่ต้องการใช้ต่อไปในอนาคต ในบางครั้งมันเกิดอุบัติเหตุกระทันหัน ถ้าหากได้มาประสานกับเทศบาลนะคะ เราก็จะประสานหน่วยงานอื่น ๆ ที่เขามีให้กับเรานะคะ เราก็จะประสานต่อเพื่อได้นำอุปกรณ์นี้มาให้กับประชาชนที่เขาต้องการใช้ ไม่ได้จำกัดจำเพาะว่าจะต้องเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ หรืออายุแค่นั้นแค่นี้มันขึ้นอยู่กับผู้ป่วยที่ต้องการใช้มากกว่า แล้วก็ในส่วนของเคสต่างๆ ที่เราไปเจอนะคะ เราก็จะพยายามลงพื้นที่ไปให้ขวัญกำลังใจ ไปดูแลผู้ป่วยบางรายไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้ต้องใช้รถพยาบาล เราก็จะประสานให้ ถ้าหากท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคอุปกรณ์ใด ๆ ก็ตามนะคะ แจ้งความประสงค์มาได้ที่เทศบาลเมืองกะทู้ของเรานะคะ โดยที่ติดต่อที่ 076-321-500 ได้เลยค่ะ